โอเคครับสวัสดีทุกคนนะมาดู gameplay ของแปซิฟิต้ากันดีกว่านะครับผมโดย gameplay เหล่านี้เนี่ยเล่นโดยคุณปอนนะ โดยแปซิฟิต้าคุณปอนเนี่ยก็เวล100ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูว่ากระสอบทรายตัวนี้เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะ มาดูที่เกมแรกนะผมโอ้โหเปิดตัวเท่มากนะผม คุณปอนใส่เซตเหรียญเป็น3โบอานะ ฝั่งนู้นก็มีตัวละคร meta เพียบเลยนะ กาลูกาล่าแชงโอเด้งมีโรเจอร์ร่างแรกด้วยนะครับผม แปซิฟิต้าเนี่ยมาเป็นสายหมัดสีดำนะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวทั้งสองทีมเนี่ยไม่มีนิกะเลยนะ ฝั่งคุณปอนเนี่ยมีสายโล่เป็นโนแลนนะผมมีสายวิ่งเป็นคิงนะแล้วก็มีแชงเช่นเดียวกับฝั่งนู้นนะ เริ่มเกมมาดึงธงดีก่อนเลยนะครับผม มาแชงมาแล้วพอวิดอสสวยครับจังหวะนี้ ตีธรรมดาตีธรรมดา แชงกระเด็นไปฮะ มาดูว่าแปซิฟิต้าเดี๋ยวจะสู้แชงได้หรือเปล่านะ แชงเหมือนจะ perfect dodge ได้แต่ว่าคุณปอ skill ยัดเข้าไปนะผมยิงเลเซอร์ แชงเกือบตายนะ แต่ว่าพยายามจะ perfect dodge อยู่แล้วก็ระเบิดตูมเรียบร้อย <laughs> แชงกดโกรธเลยนะ โคตรจะแรงนะผม มาคุณปอนมาที่ธงซีนะ โรเจอร์โรเจอร์ เราจะไปไล่ฆ่านะผมมีโอเด้งด้วยฮะแล้วก็ตีธรรมดาไปเรียบร้อยนะผมไม่ได้อยู่ในธงก็ตายไปนะผมโอเด้ง จังหวะนี้มาที่ธงบีแล้วก็เรียบร้อยเลยผมโรเจอร์ฮะโดน laser beam ยิงใส่เข้าไปแต่ว่าจังหวะนี้เจอกับกาลูกาล่าฮะ เกือบตายนะผมเกาะไม่มีแล้วฮะแต่ว่าฝั่งคุณปอนเนี่ยติด boost นะผม จะ 5-0 หรือเปล่าว่า skill ระเบิดตัวเองมาแล้วแล้วก็บูม โอ้โหแต่ว่า กาลูกาล่าเหมือนจะควงลูกตุ้มก่อนนะผมไม่ตายอะ โอ้คุณปอนก็ตายไปนะผมแต่ว่าได้ kill ไปด้วยผมเมื่อกี้ สถานการณ์ธงตอนนี้4-1นะ 5-0 แล้ว คุณปอนจะหยิบมาเป็นแปซิฟิต้าอีกหนึ่งรอบนะผม มา ยังไงชนะหรือเปล่าผมเกมนี้4 3 2 1เอาชนะเลยนะผมโอ้โห ไม่รู้จะได้ MVP หรือเปล่านะ มาดูกันที่เกมที่2ผมยังอยู่ในด่านเดิมเลยผมอิมเพลดาวนะ โดยทีมของคุณปอเนี่ยไม่มีลูฟี่นิกะนะผมแต่ว่ามีเป็นโรเจอร์ผมโซโลแคคเกอร์นะคิดรอแล้วก็ยามาโตะไฮบริดนะผมโดยฝั่งนู้นเนี่ยมีเป็นลูฟี่นิกะด้วยแล้วก็ตัวละคร meta หลากหลายมากเลยนะฮะ มาดูว่าเกมนี้แปซิฟิต้าเนี่ยจะเล่นยังไงนะผม โดยทีมของคุณปอเนี่ยหยิบไปเป็นโรเจอร์ก่อนนะ มาดูว่าทีมฝั่งนู้นจะเป็นยังไงนะผม ฝั่งนู้นมีไคโดไฮบริดนะผมนิกะแล้วก็ยามาโตะนะฮะ ทั้งสองยามาโตะเลยนะผมเอสยามาโตะ มา ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผมเกมนี้จะได้ kill ขนาดไหนสำหรับแปซิฟิต้านะ รอเริ่มเกมเลยนะผม มา เริ่มเกมมาคุณปอนไปธงฝั่งขวาเช่นเคยผมธงดีแล้วก็ดึงธงไปได้นะผมโรเจอร์ก็พยายามจะไปดึงธงฝั่งตรงข้ามแล้วนะผมวิ่งไปแล้วฮะ คุณปอนพยายามจะโดดลงมาตรงธงซีนะผม จังหวะนี้เจอกับยามาโตะไฮบริดนะพยายามจะตีธรรมดาใส่เข้าไปผมแต่ว่าตอนนี้เกาะหายไปแล้วนะ แล้วก็โดน skill ยามาโตะไฮบริดใส่เข้าไปด้วยนะผม ยามาโตะไฮบริดไม่สู้นะคุณปอนก็ดึงธงไปนะผมธงกลางเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ยามาโตะไฮบริดเหมือนจะมาเอาธงกลางหรือเปล่านะคุณปอนก็มาแล้วนะผมตีธรรมดาใส่เข้าไปนะ เกาะหายครับผม จังหวะนี้เลเซอร์ใส่นะผมเกือบตายให้ยามาโตะไฮบริด ยังไงดียังไงดีระเบิดตัวเองเลยไหมแต่ว่ายามาโตะไฮบริดพุ่งไปบนบันไดนะผม แล้วก็ skill ใส่คุณปอแล้วแต่ว่ายังไม่ตายผมยังอยู่ฮะ พยายามจะตีธรรมดาใส่เข้าไปผมแต่ว่าพอไป dodge ได้ผมสวย จังหวะนี้ตีธรรมดาก็พอผมยามาโตะไฮบริดใกล้ตายเต็มทีแล้วนะ ธงก็ 5-0 ด้วยนะผมแล้วก็ระเบิดเลยนะผมเรียบร้อย <laughs> โอ้โห 4 3 2 1 โอเคนะผมชนะไปได้ผมตาที่2นะ แม่ไม่รู้จะได้ MVP อีกหรือเปล่านะผม
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
มาดูเกมที่ 3 กันดีกว่าผมมาในด่านของเดดโลซ่านะโดยที่ของคุณปอเนี่ยมีเป็นหนวดขาวผมการลูการล่าแล้วก็คิดรอนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเป็นโรเจอร์นะผมแล้วก็มีโซโลอัลเบอร์แล้วก็ลูฟี่นะ <laughs> โอเคไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผมเกมนี้ มาดูกันดีกว่านะผม โดยที่ของคุณปอเนี่ยอยู่เป็นการลูการล่าหนวดขาวแล้วก็ไคโดไฮบริดนะผม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะมีเป็นอัลเบอร์ผมโรเจอร์แล้วก็โซโล2ตัวเลยนะ โอเค ไม่รู้ว่าด่านนี้จะเป็นยังไงนะผมมาดูแปซิฟิต้าด่านนี้กันดีกว่านะฮะ โอเคเริ่มเกมนะ คุณปอนมาฝั่งซ้ายก่อนเลยผมที่ของคุณปอนเนี่ยมีเป็นสายโล่ที่เป็นหนวดขาวอยู่นะ โดยฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีสายโล่เลยนะครับผมโรเจอร์วิ่งมาแล้วแต่ว่าวิ่งติดแต่ว่ายังได้อยู่ผมเกาะแตกไปฮะ แต่ว่าคุณปอนโดน skill ใส่ยับยับเลยผมทั้งโซโลทั้งโรเจอร์ฮะ โอ้จังหวะนี้ยิงเลเซอร์ใส่เข้าไปโอ้โคตรไกลนะครับผมแต่ว่า เหมือนจะแค่เจ็บๆนะแล้วก็ระเบิดตัวเองไปเลยนะครับผมไม่ตายแต่ว่าใกล้ตายทั้ง3ตัวเลยนะผมโซโลฮะแล้วก็อัลเบอร์นะครับผม โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ทีมก็ยังไหวอยู่นะหนวดขาวยังคุมธงได้อยู่นะผม การลูกันล่าพยายามจะไล่ฆ่าโรเจอร์ฮะโรเจอร์เยอะเหลือเกินนะผมฝั่งนู้น2ตัว มาคุณปอนเกิดมาแล้วนะผมศัตรูใกล้ตายเต็มทีแล้วฮะ โซโลยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผม น่าจะได้ธงนะแต่ว่าคุณปอนพยายามจะไปเอาธงหน้าบ้านศัตรูนะผมธงบี โอเคมีโรเจอร์ฮะน่าจะมาป่วนนะผม รอจังหวะ Perfect Dodge แต่ว่าไม่เป็นไรผมมีโล่ฮะแต่ว่า Perfect Dodge สวยนะผมแล้วโรเจอร์ก็โดนซัดปิวไปฮะ แต่ก็ได้มาแล้วธงบี skill ของแปซิฟิต้าเนี่ยทะลุสิ่งกีดขวางทั้ง2 skill เลยนะผมแล้วก็ระเบิดไปด้วยเมื่อกี้ โอ้โหแล้วก็โรเจอร์ก็มาอีกแล้วโรเจอร์โคตรเยอะนะผม4ตัว มาดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าวะไม่อยู่นะ แต่ก็ยิงเลเซอร์ใส่ก่อนเลยละกันนะผม เจ้าวันนี้ตีธรรมดาไปฮะ ได้เกาะคืนมาอยู่บ้างนะผมพอยืนสู้ได้ฮะ แต่ว่าเจ้าวันนี้ใกล้จะแพ้เต็มทีแล้วแต่โอ้โหดึงธงทันพอดีเลยนะผม4-1ธงฮะ คุณบอลพยายามยื้อโรเจอร์ไว้นะผม2ตัวแต่ว่าโรเจอร์ไม่ไหวแล้วขอตัวแล้วก็นี่ไงยิงเลเซอร์ตามตลบหลังไปเลยผมตายไปฮะ ให้ไคโดไฮบิดดึงธงไปนะผม คุณปอนมาเก็บเนื้อก่อนนะ สถานการณ์จะพลิกผันอยู่แล้วนะผม3-2ธงนะ พลิกไปพลิกมาแล้วก็บูมนะผมฆ่าไป2ตัวนะผมอัลเบอร์โอ้โหเลือดยังเต็มอยู่เลยนะไม่รอดนะผม โรเจอร์ก็โดนลูกหลงไปด้วยนะ โรเจอร์วิ่งมาแล้วนะผม2ตัวโอ้ติดบุ้ยต่างหาก จังหวะนี้พอไปดอสสวยผมแล้วก็เลเซอร์ไปก่อนเลยนะ skill cooldown อยู่แล้วก็โหโดนโซโลรัวๆ damage ใส่เข้าไปไม่รอดนะผม แต่ว่าธงก็ยังนำอยู่นะ3-2ธงนะผมแต่ว่าเวลาตอนนี้เหลือแค่30กว่าวิเท่านั้นนะ คุณปอนยิงมาเป็นไปซิใต้หนึ่งรอบนะผม อุ้ยสวยแล้วตอนนี้โรเจอร์ฝั่งตรงข้าม3ตัวเลยฮะ มาแล้วนะผม โรเจอร์ฝั่งตรงข้ามก็พยายามจะดึงธงเรารัวๆเลยฮะ คุณปอนยิงเลเซอร์ใส่เพอร์วิดอสได้ผมฝั่งนู้นแต่ว่ายังไงจังหวะนี้ระเบิดตัวเองไปเลยละกันนะผม แต่ว่าเวลาใกล้หมดเต็มทีแล้วนะต้องเอาธงดีมาให้ได้นะโรเจอร์ก็ไม่ยอมตายสักทีนะผมโอเคกระเด็นมาแล้วจังหวะนี้จะทันหรือเปล่าโอ้แต่ว่า2-3ธงผมนิดเดียวฮะ โอ้โห มาดูเกมแถมกันดีกว่านะไมดาของอาลองปาร์คนะครับผม โอเคตอนนี้คุณปอนเล่นเป็นแปซิฟิต้านะ ก่อนหน้านั้นเล่นเป็นสโทมารุนะครับผม มาดูว่าแปซิฟิต้าเกมนี้จะเป็นยังไงแล้วเปิดตัวเองไปก่อนเลยผม2 kill นะฮะนอนเนาะนะครับผม แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ธงตามอยู่นะครับผม มาดูว่าจะเป็นยังไงฮะฝั่งนู้นปิดบูธมาด้วยนะครับผม นิกะฮะ คุณปอนพยายามจะยิงใส่นิกะนะผมโหเกือบตาย <laughs> โอเค แล้วก็ยิงเลเซอร์ไปเลยระหว่างนิกะเคาน์เตอร์ฮะ ติด boost แล้วนะผม จังหวะนี้บิ๊กมัมได้ธงไปฮะแต่ว่าทีมของคุณปอนเนี่ยก็ดึงธงคืนมาได้3-2ธงตอนนี้แต่ว่าตอนนี้โหกำลังนวลใหญ่เลยฮะ บิ๊กมัมพยายามวิ่งไปดึงธงแต่ว่า โดนซัดปิวไปนู่นเลยนะผม คุณปอนพยายามจะมาฆ่าบิ๊กมัมยิงเลเซอร์เรียบร้อยเลยฮะ ดึงธงบีแต่ว่าโอ้โหยาวนานเหลือเกินนะผม ได้หรือเปล่าวะธงนี้ ทีมของคุณปอนธงตามอยู่นะแต่ว่าตอนนี้คุณปอนพยายามจะดึงธงบีให้ได้นะแต่ว่าอัลเบอร์มาแล้วเดินตรงมาแล้วนะผม โอ้แต่ว่าดึงสุดๆความสามารถแล้วนะต้องจัดการอัลเบอร์ก่อนนะจังหวะนี้ก็บึ้มบริโอ้โหฮะ ตายเลย <laughs> ไคโดไฮบริดด้วยนะครับผม โอเค3-2ธงแล้วฮะ4-1ธงจังหวะนี้ยังตกไฮบริด perfect dodge สวยฮะ ตีธรรมดาตีธรรมดาทำลายเกาะแล้วก็ยิงเลเซอร์โอ้โหแต่ว่า เอาธงไม่ได้เอาธงไม่ได้ฮะ4-1ธงแล้วนะผมพยายามยื้อไว้ฮะยังตกไฮบริด โอเค น่าจะชนะหรือเปล่าจังหวะนี้1โอเคนะผมสุดยอดผมแต้ม 9,000 นะโอ้โห